พาไปเจาะลึกทุกเรื่องราวที่น่าสนใจและทุกแง่มุมที่มีความหมายกับช่วงอาสาพาไปรู้ มีอะไรน่ารู้เราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับในช่วงอาสาพาไปรู้แน่นอนครับหนึ่งเรื่องที่ผมอยากรู้มากที่สุดเลยคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงเวลาของ Covid 19 ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยมีหลายธุรกิจนะครับที่ได้รับผลกระทบและหนึ่งในนั้นคือธุรกิจที่เรียกว่าร้านอาหารนั่งรับประทานรวมถึงร้านอาหารประเภทที่ให้บริการทั้งเครื่องดื่มและอาหารกับ แขกมากมายที่เข้ามาเสพบรรยากาศและเข้ามานั่งทานอาหาร ผมอยากรู้มากๆเลยนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมากับภาวะ Covid 19 ร้านอาหารเหล่านี้ปรับตัวยังไงบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมอยู่กับน้องทรายและน้องทรายจะเป็นคนให้คำตอบกับผมนะครับว่าที่ผ่านมาช่วงเวลา
ค่ะ ค่ะ
Covid 19 ที่เกิดขึ้นเกือบ2 ปีมาเนี้ย ร้าน School Bus ร้านนี้ที่เรามานั่งกันอยู่เนี่ยปรับตัวอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างครับ
ค่ะ ก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของพนักงานนะคะในส่วนของพนักงานพาร์ทไทม์เนี่ยเราก็หยุดจ้างไปก่อน ค่ะพอทีนี้ก็ให้พนักงานประจำเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรวจวัด ATK ว่าพนักงานของเราติดไหมถ้าไม่ติดเราก็ให้พนักงานของเราเนี่ยมาทำในช่วงที่ร้านปิดนะคะทำความสะอาดร้านอย่างต่อเนื่องทุกอาทิตย์ทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมาเนี่ยทางร้านวางแผนยังไงบ้างในช่วงเวลาที่จำเป็นจะต้องขายเป็น
ค่ะ
take home หรือ Delivery มีเมนูไหนหรือว่ายอดขายเป็นยังไงบ้างในช่วงเวลานั้น
ยอดขายก็จะน้อยลงค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถให้ลูกค้านั่งที่ร้านได้
ตอนนี้เนื่องจากการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
มีกฎเกณฑ์มากมายซึ่งไม่เหมือนเมื่อก่อนก่อนที่จะเกิดภาวะโควิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทางร้านเองปรับตัวหรือว่าจัดเตรียมรูปแบบในการเปิดบริการตามนโยบายของรัฐยังไงบ้าง
ค่ะก็ตามของรัฐเลยคือเปิดไม่เกิน5 ทุ่ม ร้านก็จะขยับเวลาจากเปิด6 โมงขึ้นมาเป็น5 โมง เพื่อขยายเวลาในการให้บริการนะคะส่วนการบริการของเราก็คือเด็กเสิร์ฟเนี่ยจะต้องใส่ถุงมือใส่หน้ากากอนามัย face shield อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของในส่วนเรื่องรับลูกค้าเข้าร้านก็จะเป็นวัดอุณหภูมิ สแกน QR code ล้างมือค่ะ
การกลับมาเปิดอีกครั้งผลตอบรับจาก ลูกค้าที่เคยเข้ามาใช้บริการเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะเนื่องด้วยเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นแต่ว่า อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยนั่งยาวใช่ไหมคะของเราจะปิดเร็วก็คือ5 ทุ่มเราต้องปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้
เคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์คลัสเตอร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับตัวโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ทางร้านยังมองมาตรการหรือวิธีการที่จะปรับตัวหากมีประกาศอีกครั้งหนึ่งไหม
ค่ะเราก็อาจจะยึด ในการส่ง Delivery เหมือนเดิมเพื่อให้พนักงานเนี่ยมีรายได้
เศรษฐกิจของเรานะวันนี้จากช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านจากโควิดแน่นอนครับว่ามันจะถูกขับเคลื่อนโดยท่านผู้ชมทุกท่านซึ่งเป็นฐานของผู้ใช้จ่ายเป็นลูกค้าหลายๆร้านนะครับที่เป็นร้านอาหารที่เคยต้องผ่านภาวะผ่านวิกฤตโควิดมาแล้ววันนี้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งย่อมต้องการให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันผลักดันพวกเขาให้ก้าวต่อไปและก้าวข้ามโควิดไปพร้อมๆกันนะครับเห็นร้านเปิดแต่อยากจะเห็นเมนูอาหารที่เป็นเมนูอาหาร signature ของทางร้านจังเลยน้องทรายอยากจะพาผมและท่านผู้ชมไปดูไปชิมกันหน่อยไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมจากการที่เราพามารู้จักร้านอาหาร School Bus เราควรจะต้องพามาทำความรู้จักกับอาหารเมนูที่ถือเป็นเมนู signature ของทางร้านน้องทรายครับเรามีเมนู signature อะไรที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมบ้างครับผม
ค่ะเมนูหนึ่งเลยลูกค้าสั่งบ่อยมากก็คือปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
เดี๋ยวน้องหมูนะครับจะชิมให้เราดูนะครับว่าเมนูนี้แสนอร่อยมากน้อยแค่ไหน เป็นไงครับน้องหมู
เป็นไงคะ
ถือเป็น signature ได้เลยจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือท่านผู้ชมท่านใดที่มาในร้าน School Bus นะครับบอกได้เลยว่าน้องทรายแนะนำว่าเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยแล้วก็น้องหมูได้ชิมให้ดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าน่ากินจริงๆครับผมยังอดใจแทบไม่ไหวแต่ว่าพอดีไม่อยากจะถอดแมสนะครับก็เลยให้น้องหมูได้เป็นคนชิมแทน
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ signature ที่ร้านเลย
แค่เห็นเนี่ยก็ดูน่ากินมากๆเลยนะครับน้องหมูนะครับลองชิมให้ดูนิดนึงว่าเมนูนี้อร่อยมากน้อยแค่ไหนครับเนื้อหมูนี่เราใช้เนื้อหมูลักษณะไหนในการนำมาทอดครับ
สามชั้นเลยค่ะ
เป็นเนื้อหมูสามชั้น
ใช่ค่ะมีมันมีเนื้อ
แต่ดูจากการทอดแล้วไม่อมน้ำมันเลยนะ
ใช่
เหมาะกับสาวๆที่มานั่งพักผ่อนในร้านเลยนะ
ใช่
เป็นไงมั่ง
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
กินแล้วรู้สึกว่ามันมีน้ำมันเยอะไหมเมนูนี้
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลยนะ
ใช่
คือผมผอมอย่างน้องหมูนี่ก็กล้าที่จะสั่งมากินนะ
ใช่
และคุณลูกค้าหลายๆท่านที่เป็นสุภาพสตรีนะครับถ้ามาทางร้านอย่าได้กลัวที่จะสั่งเมนูนี้นะครับเมนูเลยนะน้องทราย
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับเมนูต่อไปเลยครับน้องทรายเราจะกินเมนูอะไรกันดีโอ
นี่เลยเมนูต้มนะคะต้มซุปเปอร์ขาไก่ทอดค่ะ
้ โอเคครับอยู่ใกล้พี่เลยนะ
พิเศษของทางร้านก็คือขาไก่ของเราจะไปทอดก่อน
ว้าว
แล้วก็เอามาต้ม
ต้องบอกว่าว้าวจริงๆครับเนื้อดูเปื่อยมากผมขออนุญาตตักให้น้องหมูทานนะครับผม แหมอิจฉาน้องหมูแล้วนะครับเนี่ยดูเมนูนี้น่ากินจริงๆโอเคครับน้องหมู เสร็จแล้วครับกินไม่ต้องห่วงสวยนะครับน้องหมูขอแบบกินแบบรูดเลยนะครับให้เห็นถึงความอร่อยของเมนู signature ของทางร้าน School Bus กันเลยครับ
เป็นไงคะ แซ่บ
รสชาติเป็นไงต้องปรุงไหม
ดีนะคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ คือรสชาติแบบว่าจัดจ้านมาก
อ้าวเมนูต่อไปกันเลย
อันนี้จะเป็นเนื้อปลาผัดฉ่าค่ะ
เป็นปลาอะไรครับเนี่ย
เป็นปลากระพงเหมือนกันค่ะ
เป็นปลากระพงได้ข่าวว่ารสชาตินี่ต้องบอกว่าเป็นเลเวลความแซ่บที่สูงขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนู นักดื่ม ชอบสั่งเพราะว่ามันรสจัดค่ะ
ก็คือถ้าเกิดมานั่งในร้านสักพักหนึ่งแล้วดื่มเครื่องดื่มไปสักพักหนึ่งแล้วควรจะเรียก
ใช่ค่ะจะต้องสั่งตัวนี้
ด้วยเมนูนี้ลำดับต่อ่มาเพราะว่าให้ความรู้สึกกระตุ้น
ใช ค่ะ ใช่
การอยากทานการอยากดื่มเพิ่มขึ้นจากรสชาติที่จัดถูกไหมครับ
อย่างนั้นเลย
ว่าแล้วไหนขอดูน้องหมูลองทานหน่อยนะครับแต่น้องหมูนี่ยังไม่ได้ดื่มอะไรมานะครับผมมาดูกันว่าถ้ายังไม่ได้ดื่มอะไรมาเนี่ยจะสามารถทานเมนูนี้ได้อร่อยไหม
ใช่
เป็นไงครับน้องหมูสำหรับเมนูนี้
อืม เผ็ด
เผ็ด
กำลังดี
เผ็ดกำลังดี
ใช่
ก็ เป็นเมนูที่ต้องบอกว่ามีรสชาติจัดจ้านหนึ่งในเมนูของทางร้าน School Bus ก็แน่นอนนะครับท่านผู้ชมสำหรับการเปิดร้านอาหารที่เป็นร้านประเภทแบบ outdoor นั่งทานแล้วก็ เปิดร้านที่มีความสำคัญในเรื่องของการให้บรรยากาศพาคนมาเที่ยวกับมาตรการของทางรัฐที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องมีการปรับตัวอย่างมากและทางร้านเองเนี่ยก็ปรับตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอสมควรเลยฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะมาอุดหนุนทางร้าน School Bus นะครับทางน้องทรายก็จะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคุณผู้ชมของเราให้กับคุณผู้ชมที่สนใจจะเข้ามาครับ
ค่ะก็คือถ้าลูกค้ามาจาก การดูรายการนะคะเราก็จะมีค่าส่วนลดอาหารให้ 20% ค่ะ
ต้องแจ้งยังไงครับน้องทราย
ก็คือแจ้งได้เลยว่า ดูรายการมารับชมรายการมาอย่างเงี้ยค่ะแจ้งกับน้องพนักงานเสิร์ฟได้เลย
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ร้านอาหารเหล่านี้กลับมาเปิดอีกแล้วถึงภายใต้มาตรการที่เข้มงวดและเคร่งครัดไปหน่อยนึงแต่แน่นอนครับว่าความสุข ยังคงเท่าเดิมคุณผู้ชมที่เป็นสายชิลอยากจะหาร้านอาหารนั่งทานดีๆนะครับร้านอาหาร School Bus นะครับราชบูรณะนะครับตรงข้ามบิ๊กซีหาง่ายเห็นง่ายครับไฟติดตลอดเวลาสำหรับวันนี้ผมน้องสายและน้องหมูคงต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับอาสาพารู้สวัสดีครับสวัสดีกันดีกว่าครับ